สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับมาดูเจ้าแบตลิเธียมนะครับ NMC หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับตอนนี้ผมก็ได้ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับตอนนี้ก็ประมาณ ออีกห้านาทีตีสี่นะครับเริ่มตาหูตาเริ่มลายหมดแล้วนะครับก็ ตอนแรกกะจะทำต่อพรุ่งนี้นะครับแต่ก็อ่ะเหลือนิดเดียวก็อ่าดันจนเสร็จนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวด้านบนนะครับจะมีแผ่นอะคริลิกใสมาปิดอีกทีหนึ่งนะครับนะเพื่อป้องกันการช็อตขั้วต่างๆนะครับระหว่างขั้วต่อตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีฉนวนมากั้นไว้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันการช็อตนะครับโดยรวมนะครับไส้ในก็จะประมาณนี้เนาะนะครับก็ไม่มีอะไรมากมี Active Balance มี บี เอ็ม เอส นะครับนะไส้ในก็จะ รกรุงรังนิดนึงนะครับก็ตามภาษา บ้านๆนะครับประกอบใช้งานเองไม่ได้ประกอบขายก็จะประมาณนี้นะครับไม่ได้สวยงามอะไรนะครับเพราะว่าไม่ได้ ประกอบขายแบบ ทำเป็นอาชีพเหมือนคนอื่นเขานะครับความสวยงามอะไรก็จะไม่สู้คนอื่นเขานะครับ ก็เอาเป็นว่าพอใช้งานได้นะครับผม ส่วนสายต่างๆก็อาจจะดูแล แลดูไม่เรียบร้อยสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว ก็จัดองค์ทรงเครื่องมันใหม่อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับก็น่าจะ เข้าที่เข้าทางนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะมีนี่นะครับ เป็น battery indicator นะครับตัวนี้เป็น capacity นะครับ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับกดสามารถวน loop ไปได้อีกที่หนึ่งก็จะเป็นวัดโวลต์นะครับ นี่ตอนนี้แรงดัน ห้าสิบหก โวลต์นะครับก็เกือบๆจะเต็มนะครับ นี่ นะครับ capacity มันโชว์อยู่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็หวังพึ่งพาได้แค่เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ มิเตอร์หน้าตู้แบบนี้นะครับ ก็เอาไว้ดูว่ามีแบตหรือว่าไม่มีแบตก็พอนะครับส่วน เปอร์เซ็นต์มันจะตรงไหมอันนั้นก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะสักเท่าไหร่นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับตรงนี้เป็นฉนวนนะนะครับ กันแบตไว้ไม่ให้ หลุดหรือว่าเคลื่อนที่ขึ้นมาด้านบนนะครับส่วน ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับก็ บล็อกไว้หมดนะครับก็คือนะครับแบตไม่ได้ติดกาวไม่ได้พันเทปนะครับก็เอาไว้อย่างนี้เลยนะครับในกรณีที่ว่าถ้าเกิดเซลล์ใดเซลล์หนึ่งมีปัญหานะครับก็จะได้ถอดออกมาเปลี่ยนเซลล์ได้ง่ายๆนะครับก็ประกบ cover ไว้ด้วยแผ่น ฉนวนพวกนี้นะครับนะด้านหลังนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังกัน สักเล็กน้อยอุ้ยหนักนะครับนี่ ด้านหลังก็จะมีขั้ว terminal ดี ซี นะครับ output นะครับตรงนี้ก็เป็นบลูทูธสำหรับเชื่อมต่อ บี เอ็ม เอส นะครับนี่ก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้มีแค่ output นะครับส่วนชาร์จมันก็พอร์ตเดียวกันนะครับ นี่ นะก็ประมาณนี้ Balance Active Balance อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ส่วนช่องพวกนี้นะครับเดี๋ยวทำการปิดไว้นะครับหาอะไรมาปิดไว้หรืออาจจะหาแจ็คอะไรมาเสียบไว้เพื่อให้มันไม่เป็นรูสำหรับจิ้งจกตุ๊กแกมันจะเข้าไปนะครับเดี๋ยวก็ต้องปิดไว้อย่างดีอีกทีนึงนะครับ ด้านบนอย่างที่บอกเนี่ยนะครับเดี๋ยว มีอะคริอะคริลิกไซส์ปิดไว้อีกทีนึงนะครับแล้วก็ฝาปิดอีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับส่วนคลิป ที่ประกอบแบตแบบเต็มรูปแบบนะครับประกอบตั้งแต่ต้นยันจบนะครับเดี๋ยวทำการตัดต่ออยู่นะครับถ้าตัดต่อเสร็จก็จะเอามาลงให้ชมกันทีหลังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับนี่ก็ประมาณนี้ นะพอใช้งานได้นะครับผมโอเคนะคลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับเดี๋ยว เริ่มจะไปไม่เป็นแล้วตีสี่นะครับเริ่มจะง่วงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ